สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประสาทสัมผัสกับครูนุชนะคะ ประสาทสัมผัสทั้ง 5 มี 5 อย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ตามีไว้ดูนะคะ หูมีไว้ฟังเสียงค่ะ จมูกมีไว้ดมกลิ่นนะคะ ลิ้นมีไว้ชิมรสอาหารต่างๆนะคะ มือมีไว้สัมผัสสิ่งต่างๆค่ะ ส่วนการบ้านในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือวิทยาศาสตร์เล่มนี้นะคะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่ 3 ให้เด็กๆโยงอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะคะ ให้สัมพันธ์กันนะคะ แบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ